ในกรณีของสายงานป้องกันเนี่ยอาจจะต้องดำเนินการ เขานางพันธุรัตน์แผนที่ท้ายกฎเนี่ยแผนที่ท้ายที่ประกาศพื้นที่นะฮะ ที่เราเห็นเนี่ยถือว่าง่ายที่สุดแล้วในการ georeferencing เพราะมีค่าพิกัดกริดเป็นตัวรับ เราสามารถโยงค่ามา matching กับทางแผนที่ แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับโยงค่ากริดง่ายมาก แต่ในกรณีที่จำเป็นต้องขึ้นขอบเขตจากแผนที่ที่ดิน ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยกรมอุทยานจะต้อง เขาเรียกต่อสู้กับคนที่บุกรุกเนี่ยโดยใช้แนวเขตที่ดินด้วย ก็อาจจะจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำการถ่ายทอดแนวเขตจากแผนที่ลักษณะแบบนี้ ซึ่งถ้าท่านเห็นเนี่ย ไม่มี reference ใดเลย ในการอ้างอิงที่จะทำการ georeferencing แต่โชคดีประการหนึ่งก็คือว่า ระวางที่ดินนสสามกตัวนี้เนี่ยได้รับการถ่ายทอดแนวเส้นลงบนภาพถ่ายทางอากาศดัดแก้ นั่นหมายถึงว่าถ้าเราทำความเข้าใจกับภาพถ่ายทางอากาศดัดแก้ได้ดี เราก็จะสามารถขึ้นแนวเส้นตัวนี้ให้เป็นดิจิตอลโดยการทำงานร่วมกับข้อมูลภาพถ่ายทางอากาศก็ได้นะครับ แล้วที่น่าสนใจก็คือว่า ในกรณีของการบุกรุกหลายกรณีเราไปนำ shapefile พื้นที่ป่าเนี่ยหรือพื้นที่ประกาศพื้นที่ป่าไม้ถาวร หรือป่าสงวนแห่งชาตินะในกรณีของกรมป่าไม้เนี่ยคือป่าสงวนแห่งชาติ อาจารย์เคยลองตรวจสอบกับงานทางคดีเหมือนกัน คดีนี้เนี่ยอยู่ที่ เกาะยาวใหญ่จังหวัดพังงา นะครับ อาจารย์นำ shapefile ป่าสงวนแห่งชาติขึ้นมา ตอนแรกเอามาก็เอะใจเหมือนที่สอนทุกคนนะครับว่า shapefile ตัวนี้น่าเชื่อถือไหม เพราะแนวเขตตอนนี้เรากำลังไปรบกับอีกคนที่เสียผลประโยชน์ เพราะนั้นเราต้องแม่นเรื่องแนวเขตก่อน นะครับ อาจารย์นำแผนที่ ขอบเขตป่าไม้ถาวรนะครับที่เจ้าที่ป่าไม้เขตร่วมกับเจ้าที่ที่ดินเอามานะครับ สังเกตเห็นว่าเป็นตารางช่องกริดก็ง่ายต่อการ georeferencing ภาพนี้ใช้การ georeferencing ทั้งหมด สิบหก จุด ถามว่าทำไมเยอะกว่า เก้า ในเมื่ออาจารย์บอกว่าถ้าเป็นแผนที่เนี่ยส่วนใหญ่เป็นระนาบธรรมดา เนื่องจากเป็นคดีไง ทุกขั้นตอนที่ใส่ข้อมูลได้มาก ถูกไหมฮะทุกขั้นตอนที่ใส่ข้อมูลได้มาก จะยิ่งทำให้ผลของการนำข้อมูลไปใช้มีน้ำหนักมากขึ้น เข้าใจไหมฮะเพราะนั้นสเกลจะต่างกัน อาจารย์ขึ้นแนวเส้นหลังจาก georeferencing ใน ArcGIS แล้ว ก็ขึ้นแนวเส้นโดยการใช้คนคลิก มีคนถามอาจารย์ทำไมไม่ใช้ ArcScan ถ้าทุกท่านเห็นนะครับจะมีหมุดหลักฐานเชื่อมโยงเห็นไหมครับ นั่นหมายถึงว่าถ้าเราคลิกคลิกคลิกก็ต่อกันเป็นเส้นอยู่แล้วไม่ยากแต่ถ้าเป็นแนวเขตที่เป็นเส้นโค้งอันนั้น ArcScan อาจารย์จะนึกถึงอีกครั้งหนึ่งแต่เนื่องจากแนวเขตของป่าสงวนแห่งชาติผืนนี้นะครับที่เห็นบนแผนที่ของกรมที่ดินขอบเขตป่าไม้ถาวรเนี่ย ขีดเป็นเป็นช่วงเส้นเข้าใจไหมครับเพราะนั้นการคลิกโดยใช้มือคลิกเนี่ยใช้ได้ ขึ้นแนวอันนี้ทำเองนะครับ อันนี้ซูมเข้าไปเพื่อเห็นว่าคุณภาพงานที่อาจารย์ทำ อาจารย์ค่อนข้างซีเรียสมากเนื่องจากเป็นงานทางคดี นะครับขึ้นแนวถูกเป๊ะครับ ตรงทุกเส้น แล้วเวลาที่รอคอยก็มาถึงก็คือว่าเอาแนวเขต ป่าสงวนแห่งชาติผืนนี้ฮะจากหน่วยงานที่น่าเชื่อถือ นะครับ หน่วยงานที่เขามีข้อมูลแนวเขตป่าสงวนแห่งชาติแห่งนี้อยู่แล้วนะฮะอาจารย์นำมาวางพบว่าเกิดปรากฏการณ์นี้ครับ ซึ่งตอนที่อาจารย์เห็นครั้งแรกนะครับ อาจารย์โล่งอกก็คือว่าดีแล้วที่เราทำเองก่อน เพราะจะได้รู้ว่า error ที่เกิดขึ้น ถึงขั้นเป็นลมเลยฮะ ถ้า อาจารย์นำแนวเขตสีเหลืองมาใช้เลย นะครับแล้วถ้าพื้นที่เกิดคดี ดูดีๆนะครับอยู่ณตำแหน่งที่เมาส์อาจารย์พอยไว้ ตามผลงานของอาจารย์ พื้นที่ณจุดเมาส์พอยต์นี้ นะครับ จะต้องถูกยึดแน่นอน แต่ถ้าคู่ความของเราเอกชน ไปยึดตามแนวเส้นสีเหลือง ไม่เพียงแต่รอดนะ ฟ้องกลับ อัตโนมัติ เพราะฉะนั้นนี่คืองานที่ถือว่ามีความละเอียดสูงที่สุดแล้วที่อาจารย์เคยทำก็เลยเป็นอุทาหรณ์สอนใจทุกคนว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนำข้อมูลจากหน่วยงานอื่นมาแล้วเรามีเวลา ให้ออกข้อมูลจากตัวเองดีที่สุด เพราะไม่อย่างนั้นไปเอาข้อข้อมูลคนอื่นมาใช้เกิดข้อผิดพลาดใดๆเกิดขึ้น ก็จะไม่ต้องพูดคำว่า ฉันก็ว่าแล้วว่าไม่ทำ เข้าใจไหมฮะนี่เป็นอีกกรณีหนึ่งเพราะฉะนั้นกระบวนการ georeferencing นะครับดูเหมือนง่ายครับทำปั๊บปั๊บปั๊บออกมาได้แต่มันจะได้ทำแบบนี้หลายๆครั้งหลายๆครั้งหลายๆครั้งเข้าใจไหมครับต้องมีความละเอียดในการปฏิบัติงานด้วย อันนี้ซูมเข้าไปสักส่วนหนึ่งนะฮะ ว่าสิ่งที่ทำเส้นสีแดงครับเส้นสีเหลืองคือสิ่งที่รับคนอื่นมา เทคโนโลยีก้าวต่อไปของ จี ไอ เอส เล่าให้ฟังแล้วนะครับ ก็มีทั้งการทำ shapefile จาก shapefile ตอนนี้จะกลายเป็น Database แล้ว เดี๋ยวทุกท่านลองทำดูสร้างไฟล์ Personal Geo Database นะครับ โดยคลิกขวาเลือก New แล้วก็ Personal Geo Database มันจะจัดเก็บ shapefile ได้เหมือนกัน อีกอันหนึ่งที่เป็นที่ฮอตฮิตมานานแล้วในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา คือการนำข้อมูล จี ไอ เอส มาโลดแล่นอยู่บนอินเทอร์เน็ตทำให้คนสามารถที่จะเลือกดูข้อมูลได้ ตอนนั้น iPhone ยังไม่ฮิตขนาดนี้ แล้วอาจารย์ว่าอีก สองสาม ปีต่อจากนี้ จะต้องมีแอปที่เกิดจากการเอาข้อมูล จี ไอ เอส ไป Zoom in Zoom out ได้ ซึ่งตอนนี้นำหน้าไปแล้วคือ กรมสอบสวน กรมสอบสวนคดีพิเศษนั้นมีmotto อยู่คำนะครับ เรียก ดี ซี Map นะย่อมาจาก ดี เอส ไอ Map ดี ซี Map เป็นการนำข้อมูล จี ไอ เอส ที่ ดี เอส ไอ เคยไปทำงานทางคดีเอามารวมไว้ณจุดเดียว แล้วตอนนี้อยู่ในขั้นการพัฒนาแอปครับ อ่า เหลือเชื่อ แอปหมายถึงว่าเจ้าหน้าที่คดีพิเศษต่อไป ถือสมาร์ทโฟนนะครับ เข้าสู่พื้นที่เปิดแอป ข้อมูลจะถูกโหลดมายังเซิร์ฟเวอร์ที่ติดตั้งที่กรมสอบสวนนะ แล้วจะสามารถติ๊กถูกเพื่อเรียกใช้ข้อมูลนั้นขึ้นมาดู แล้วสมาร์ทโฟนตัวนั้นจะมีระบบ จี พี เอส อยู่ นั่นหมายถึงว่าเจ้าหน้าที่คนนั้นจะรู้ว่าตอนนี้เขาเดินข้างนอกหรือในขอบเขตพื้นที่อนุรักษ์ เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ จี ไอ เอส ทะลุออกไปแล้ว นั่นคือว่าทะลุจากการสร้างขึ้นไประดับหนึ่งแล้วก็คือว่าทำยังไงคนเข้าถึงข้อมูล จี ไอ เอส ได้ง่ายที่สุดนั่นเอง ให้ดูเฉพาะตัวอย่างนะครับเผื่อจะได้เห็นภาพ ถ้านี่คือขอบเขตที่เรากำลังจะไปเก็บข้อมูล เราไปเจอพันธุ์สัตว์พันธุ์อะไรต่างๆก็ตาม เราก็เอามาพลอตแล้วเปิดให้เจ้าหน้าที่ภายในกรมอุทยานได้เห็น นี่แหละครับ ที่จริงเขานางพันธุรัตน์ที่เราจะกำลังจะไปเก็บข้อมูล วันพรุ่งนี้เนี่ย ถ้ามองกันไกลๆเนี่ย เอาข้อมูลที่ได้จาก แปด กลุ่มเป็น แปด ชั้นข้อมูล ใส่เข้าไปในเซิร์ฟเวอร์แล้วปล่อยออกทางอินเทอร์เน็ตเป็นเว็บไซต์ประชาสัมพันธ์ของเขานางพันธุรัตน์ด้วยซ้ำนะครับ แต่ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ไกลเกินไปในส่วนของการนำเข้าสู่ระบบแม่ข่ายตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นแค่แนวคิดนะครับ อันนี้เล่นอยู่บน Internet Explorer นะครับ ไอ อี นะครับ คนใช้สามารถติ๊กถูก Refresh Map บางคนถามว่าอาจารย์มันต่างจาก Google Earth ยังไง ลองดูว่า Google Earth ในนั้นมีชั้นข้อมูลอะไรให้เราใช้บ้าง ถ้าเราไปปฏิบัติงาน มีไหมครับขอบเขต พื้นที่อนุรักษ์ไม่มี แต่ระบบนี้คือเราใส่ขอบเขตที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานของเราเข้าไปได้ อันนี้เป็นตัว demo เป็น prototype นะครับ เป็นหลักคิดที่ขายแนวคิดให้กับหน่วยงานทั่วไปมาโดยตลอดนะ อันนี้เมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้ว ถามว่าตอนนี้ถ้าไปขายแนวคิดแบบนี้ไม่เอาแล้ว คนจะพูดถึงว่าการพัฒนาแอปบน Android แล้ว เพราะอะไร ArcGIS license หนึ่ง หนึ่งล้าน ตัวเลขกลมๆนะ มีตอนนี้เราๆยี่สิบกว่าเครื่อง ห้องนี้มูลค่า ยี่สิบ ล้าน ซอฟต์แวร์นะ เขาเฉพาะซอฟต์แวร์ คนเลยเข้าถึงข้อมูล จี ไอ เอส ยาก เพราะมีข้อจำกัดคือซอฟต์แวร์ถูกกฎหมาย ระบบอินเทอร์เน็ตตัวนี้ดีอย่างหนึ่งคือ เสีย หนึ่ง ล้านติดไว้ที่เซิร์ฟเวอร์ คนที่เข้ามาผ่าน Internet Explorer ไม่เสียสตางค์ถูกไหม แต่เขาสามารถเข้าถึงข้อมูล จี ไอ เอส แล้ว Display ได้ วัดได้ ตี polygon ได้ แตะดูว่า polygon นั้นคือวัตถุอะไร เข้าใจไหมฮะ เสียล้านเดียวแต่ใช้ได้เป็นร้อยเลย หรือมากกว่าหลักพันหลักหมื่นคนด้วยซ้ำนะครับ เอานะครับ มาถึงประเด็นที่หลายคนคิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานของตนเองนะครับ จี พี เอส ระบบกำหนดตำแหน่งบนโลก เห็นพี่ๆน้อง